สวัสดีครับ สวัสดีครับผมลุงเตี้ย Channel การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด วันนี้จะพาสหายมาดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ประตูเมืองสังขละบุรีนะครับ ที่เห็นช่องแคบนี่นะครับ ประตูเป็นเหมือนช่องประตูนี่แหละครับ คือประตูเมืองสังขละบุรี ในประวัติศาสตร์การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานนานจริง ๆนะครับ ไม่สามารถรู้พศได้
ครับ
ลุงเตี้ยคาดคะเนไว้อย่างนั้น แต่ว่ามีเรื่องเล่าเรื่องราวนะครับ ประตูเมืองอำเภอสังขละบุรี แล้วก็จะมีเจดีย์สามประสบ นะครับเจดีย์สามประสบนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ปากอ่าวห้วยบีขี้นะน้องเปิง
ครับผมครับ
วันนี้นั่งเรือมาครับ นั่งเรือมา แล้วก็สำหรับไอ เรือเร็ววันนี้นะครับ
เร็วๆนี้ฮะ
สหายรักครับเรือเร็ววันนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านปาตังโกซิ่ง
คอนโกซิ่งครับ
นะครับปาตังโกซิ่งอำเภอสังขละบุรีเจ้าแรกเจ้าเดียวลุงเตี้ยกินทุกวัน
ครับผม
กินทุกวันไขมันไม่ขึ้น
<laughs>
นะครับ เจ้านี้เจ้าแรกอำเภอสังขละบุรีนะครับพี่น้องที่มาเที่ยวสังขละบุรีอยากจะชิมปาตังโกอร่อยอร่อยเช้าๆนะครับกาแฟร้อนๆสักแก้วนะ
แซ่บ
กาแฟโบราณด้วยนะน้องเปิงนะ
ครับผมแซ่บครับแซ่บครับผม
แม่แล้ว ซดน้ำชาสมุนไพรเข้าไปด้วยนะ
โอ้โหครับ
แม่มันชื่นใจ
ชื่นใจ
นะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับสหายรักของลุงเตี้ยที่มาเที่ยวสังขละบุรีอย่าลืมแวะตลาดสดสังขละนะครับร้านปาตังโกซิ่งนะครับผมเดี๋ยวลุงเตี้ยจะพาไปดู
<laughs> ตุโกซิ่ง ครับผม
สถานที่ที่ว่ามีสร้างเจดีย์ไว้ด้วยนะครับ ข้างบนสถานที่บนบนประตูเนาะ
ครับพี่
บนประตูเมืองใกล้น้องเปิงเราจะขึ้นเขาตรงนี้ไปนู่นเนาะไป
ครับผม
เดี๋ยวครับสหายไปดูด้วยกันครับผมลองไปดู ผ่านหุบเขาลำเนาไพรครับ เรามาทางทางเรือวันนี้มากับน้องเฟิร์นสองคน อ่า พวกเราล้อมไปหมดแล้ว
พวกเราเราไว้หมดแล้ว
สองคน <laughs> ก็เลยนี่ไปก็จะขึ้นห้วยบีขี้นะสหาย
ห้วยเบกี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในลำห้วยบีขี้เนาะ ก็ฝากสหายรัก พี่น้องสหายรักของลุงเตี้ย อ่าลุ่มน้ำบีขี้นะครับลุ่มน้ำบีขี้ อ่าฝากติดตามลุงเตี้ยดู เส้นทางอ่าสายประวัติศาสตร์ ประตูน้ำ สังขละบุรีนะครับน้องเปิ่ม
ครับผม
เย็นดีเลยขึ้นมาข้างบนนี้น้องเฟิง สหายรักครับ นี่คือ เอ่อเจดีเจดีเก่านะครับน้องเฟิง เจดีเก่าแล้วก็องค์นี้คิดว่า มาสร้างเอาใหม่ก็ก็นานแล้วแหละเนาะ
ครับผม
จริงๆแล้วเจดีเก่านี่ครับยังมีร่องรอย
ยังมีร่องรอยครับ
นี่ฐานเนาะฐานเจดีเก่า
ใช่ครับพี่
สมัยสมัยประตูเมือง คิดว่าช่วงนั้นน่าจะตรงนู้นน่าจะเป็นหมู่บ้านนะ
ครับพี่
ช่วงนั้นเวิร์กนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นหลักฐาน หลักฐานที่ว่าเป็นประตูเมืองเก่าจริงนะครับดูดูอิฐแดงครับผม นี่ก้อนอิฐนะน้องเฟิง
ครับโอ้โห
อิฐแดงนะเนี่ย
ใหญ่มากครับ
อิฐแดงที่เรียกว่าอิฐมอนใช่ไหม อ่าประมาณนั้น
ครับ ครับพี่
เนี่ย อิฐก้อนขนาดนี้ไม่รู้ว่าสมัยอะไรนะก็ยังบอกไม่ถูกเนาะ สำหรับอ่า ขออภัยผู้รู้ด้วยนะครับท่านผู้รู้ก็ลุงเตี้ยวก็กราบขออภัยนะครับอันนี้ถือว่า
ครับผม
อ่าเป็นของเก่า เนาะของเก่า
ของเก่ามากๆครับเก่ามากๆครับ
ที่เรา อ่ามาทำให้ลูกหลานได้เห็นว่าประวัติศาสตร์อำเภอสังขละบุรีมีหลายแห่ง
มีหลายแห่งครับ
มีหลายที่ยิ่งนักอันนี้
ยิ่งนะครับเยอะเยอะครับ
สำคัญอีกที่หนึ่ง ที่มากกว่าที่ว่าอ่าบอกอายุไม่ได้
บอกอายุไม่ได้
นะฮะไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้ถ้าท่านผู้รู้อาจจะรู้ก็ขออภัยท่านผู้รู้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับพี่
นี่ช่องแคบ
เดี๋ยวจะพาชมนะครับพี่
ชมเลยครับชมดู
เหมือนว่าเป็นหมู่บ้านเก่าอะครับพี่โซนเนี้ยคือจะเป็นหมู่บ้านสมัยเก่าเลยครับ
ตัวนี้จะน่าจะเป็นหมู่บ้าน สมัยนั้นไม่รู้แล้วมันน่าจะนานมากเราไม่สามารถรู้ได้เนาะ
ครับ ครับพี่
เนี่ยดูฐานเจดีย์ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นอิฐเก่าทั้งนั้นเลยตรงเปิด
นี่นี่ตรงนี้เป็นฐานนะครับ
ใช่นี่จะเป็นองค์เจดีย์ตรงนี้แต่ว่าพังแล้วไง
ครับผม
เนี่ย นี่ฐานใหญ่ขึ้นมา นี่ก็อันนี้ก็อันนี้ก็อันเก่าแล้วองค์นี้ นี่เป็นฐานอะไรสักอย่างเราไม่ใช่เอาฐานเจดีย์หรือเป็นฐานเจดีย์สมัยก่อนแต่ว่าไออิฐแดงก็ใหญ่อยู่
ครับ
แต่ไม่คาดคะเนได้แต่ว่าองค์เจดีย์ตรงนี้แหละ
โอ้อิฐแปลกมากครับ
อิฐใหญ่อิฐโบราณ
ครับ
อิฐโบราณนะครับเจดีย์องค์นี้น่าจะสร้างสมัยประตูเมืองยังยังใช้การยังใช้การอยู่แล้วน้องเปิงเนาะ
ครับพี่
แล้วก็จะสร้างเจดีย์สามประสบไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะลงไปที่ ปากอ่าวบีคี
ครับผม
ก็จึงมีร่องรอยเจดีย์สามประสบอยู่ สามประสบอยู่คิดว่าน่าจะสร้างพร้อมๆกันประมาณนั้นนะ
ครับพี่ ครับพี่
ลุงเตี้ยก็ไม่รู้แน่นอนหรอกว่าสร้างตอนไหนเนาะก็ขออภัยผู้รู้ด้วยนะครับสำหรับ ฝากฝากไว้ให้ลูกหลานนะครับได้ดูว่าประวัติศาสตร์อำเภอสังขละบุรีนี่ยังมีอยู่เยอะเนาะทางนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนนู่นก็ ก็เป็น จริงๆแล้วฐานเจดีย์อยู่ตรงนี้ตรงนู้นไปสร้างพระไว้
ครับผม
เนาะไปสร้างพระไว้ ลุ่มน้ำบีขี้ นี่แหละคือประตูเมือง
อ๋อ นี่ไงเป็น
ใช่เศษส่วนขององค์เจดีย์
ร่องรอยเจ็ด ครับ
อันนี้เป็นเป็นชิ้นส่วนองค์เจดีย์ที่พังลงมานะน้องเปิ่ง เนี่ยที่พังลงมา
ครับครับนี่ไง
ที่พังลงมาก็ พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ได้เอามา ไอ้นั่นใหม่บูรณะใหม่เอามาแล้วก็เก็บรวมๆน้องเปิ่งเนาะ นี่ไงเห็นไหม นี่พระบัวเข็ม อยู่ข้างบนเจดีย์ประตูเมืองหน่อย
ครับ
อ่าพระปางนะครับเรียกว่าพระปางประตูเมืองก็ได้นะองค์พระเจดีย์เนาะ
องค์พระเจดีย์ครับพี่
เจดีย์เจดีย์เก่าเจดีย์โบราณอันนี้ขึ้นมาชั้นบนแล้วนะสหาย
ชั้นบนครับ
ชั้นบนแล้วนี่เราจะเดินไปข้างล่างสักอ่าไปดูข้างล่างหน่อยครับวนวนลงมาหน่อยน้องเปิด
ครับผม นี่ครับ
ถ้าเป็นหน้าน้ำนะน้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลยเนี่ย
ถึงขอบนี่เหรอครับ
ไม่ถึงเนี่ยถึงนู่นจุดนั่นแหละ
ครับพี่
ใกล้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 ๆเจดีย์ข้างล่าง ทางนู้นก็เป็นเขาเรียกว่าทุ่งประตูเมือง
ทุ่งประตูเมืองครับ
อ่าทุ่งประตูเมืองเลย เลยเลย เนี่ยเลยประตูเมืองขึ้นไปแล้วก็จะเป็น อ่าหมู่บ้านบ้านเก่าของบ้านใหม่พัฒนาตอนนี้จะมีกุยาโถมีกูพาดู
ครับผม
อ่ามีหนูไก่นะครับแล้วก็มี
นกไกด์
อ่าบ้านอะไรอ่ะกุยาโถกูพาดูใช่ไหมหนูไก่
ครับผมนกไกด์
อ่ามีสามสี่หมู่บ้านเยอะมากทางนู้นนะเป็นหมู่บ้านบ้านเก่าของอ่าพี่น้องชาวบ้านใหม่ทุกวันเนี้ย
ครับพี่
ครับแล้วก็เส้นทางน้ำนี่นะขึ้นไปถึงปอสามต้นนะ
ฟอสามต้น
ขึ้นไปถึงปอสามต้นไปถึงเขาตะนาวศรี
ครับผมอ๋อครับ
อ่าเส้นเส้นเส้นห้วยบิขี้เนี่ยขึ้นไปยาวครับอ่าสหายรักครับเดี๋ยวเอ่อ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับที่อ่าเจดีย์สามประสบนะฮะที่อยู่น้ำท่วมนะฮะตอนนี้น้ำแห้งไปนิดหน่อยแล้วน้องเปิง
ครับ
เดี๋ยวจะพาสหายไปดูที่นู่นต่อนะครับ ก็เรื่องราวของประตูเมืองนะน้องเปิ่งเนาะ
ครับพี่
เอ่อเมื่อกี้นี่เรื่องราวของประตูเมืองประตูเมืองสังขละบุรีนะครับอ่าประตูเมืองอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นประตูเมืองสมัยอดีตการ
ครับ
นะครับซึ่งเรียกว่า นานมากเนาะนานจนคาดอายุไม่ถึงนะฮะบอกบอกไม่ถูกเนาะ
ครับพี่
ลุงเตี้ยก็บอกไม่ถูก
นานมากครับพี่
ตอนนี้เรามาอยู่ปากอ่าวนะปากอ่าวห้วยบีขี้นะครับที่ลุงเตี้ยลงมาเมื่อกี้น้องเปิ่งเนาะเอาเราล่องเรือไปอ่ะขึ้นเอาเรือขึ้นไปเอาล่องลงมา
ปากอ่าวครับพี่ ครับผม ครับ เอาเลยขึ้นไปเอาครับผม
ตอนนี้ลุงเตี้ยจะพามาสหายมาดูเจดีย์สามประสบ
เจดีย์สามประสบครับพี่
นะครับ เจดีย์สามประสบเนี่ยนะครับที่อ่าตั้งอยู่สามประสบนะครับเนี่ยมีสามองค์แล้วน้องเปิ่ง
ครับผมนี่จุดหนึ่งฮะครับผม
เนี่ยองค์ที่หนึ่งนะครับนี่องค์กลาง
องค์กลางฮะ
เนาะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนู่นเลยท้ายน้ำ
ด้านหลังด้านหลังฮะ
นะครับท้ายน้ำเลยคือหนึ่งสองสามนะครับก็เป็นเจดีย์สามประสบซึ่งเป็นสายน้ำที่ไหลมาประสบกันนะครับสายน้ำบิขี้เนาะ
ครับผม ครับพี่ครับ
สายน้ำซองกะเลียแล้วก็สายน้ำอ่าลันตี
ครับผม
มาประสบกันที่นี่ แล้วก็มีเจดีย์สามประสบขึ้นนะครับสามประสบนี้ไม่ทราบว่าสร้างตั้งแต่เมื่อใด
ครับพี่
นะครับคาดคะเนว่าน่าจะประมาณอ่าพร้อมๆกับประตูเมืองหรือที่หลังประตูเมืองอันนี้ลุงเตี้ยมบอกไม่ได้เนาะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับ ท่านผู้รู้นะครับเรื่องราวของเจดีย์หรือว่าด่านประตูเมืองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้รู้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าลูกหลานของเรายังไม่ทันได้ดูประวัติศาสตร์นะครับเมืองสังขละบุรีนี่ซึ่งมีรอยประวัติศาสตร์อยู่มากนะน้องเปิง
<laughs> ครับผม มากมากครับ
หลายหลายที่เหมือนกัน
หลายจุดหลายหลายที่มากครับพี่
นะครับ ตอนนี้ก็ลุงเตี้ยพาสหายรักมาดูอ่าของเก่า
ประตูเมืองฮะ
เนาะเรียกของเก่าประตูเมือง
ครับผม
ประตูเมืองสังขละบุรีแล้วก็ เจดีย์สามประสบ
เจดีย์สามประสบครับพี่
นะครับหนึ่งสองสามตอนนี้เหลือแต่ฐานนะครับ
เลือดเลือดแต่ถ่านครับ
เหลือแต่ฐานอันนี้เป็นอ่าวอ่าวสามประสบบ้านเก่าอำเภอเก่าสังขละบุรี
เอาสาม
นะครับอำเภอเก่าสังขละบุรี แล้วก็ทางนู้นทางนู้นก็จะข้ามไปบ้านวังกะ
ครับผม
นะครับบ้านวังกะก็เป็นบ้านหมู่บ้านวัดวังนะครับบ้านวัดวัง ก็ข้ามไปบ้านวังกะทางนู้นก็ไปบ้านนิไทย
บ้านนี้ไทยครับพี่
แล้วก็บ้านหมู่บ้านที่วา
บ้านที่วา
บ้านที่วาไหน
วัดวัดวัด
บ้านไหลน้ำ
วัดวัดศรีครับพี่
ครับผมทางวัดศรีวัดสมเด็จวัดหลวงพ่อเนาะ
วัด เด็ดวัดหลวงพ่อครับ
ดูร่องรอยประวัติศาสตร์เจดีย์เก่าเนาะน้องเปิ่งเนาะ
ครับพี่
เจดีย์สามประสบนะครับนี่เจดีย์สามประสบนะครับที่อยู่ปากอ่าวบีขี้พี่น้อง ดูไออิฐก็เบอร์เริ่มบาล่านะครับอิฐเก่าโบราณเหมือนกัน
โอ้อิฐเก่าโบราณนะครับ
อ่าอิฐโอ้โหหลายสมัยไม่รู้บอกไม่ถูกเนาะ นี่ปากอ่าวปากอ่าวบิขี้ ลันตีซองกะเลียครับสหาย
ครับผม
อันนี้เวิ้งนี้เป็นเวิ้งอำเภอเก่าสังขละบุรีนะครับ ที่น้ำท่วมนะฮะพวกเราก็ได้ย้ายนะครับ ขึ้นมาอยู่อำเภอใหม่กันนะครับ ลุ่มน้ำบีขี้เขาเรียกว่านี่แหละครับ ผมขึ้นไปประตูเมืองนะครับ
ครับผม
ถ้าสายซองกะเลียก็จะมีจุดสำคัญในจุดคือหินสามก้อน
หินสามก้อนครับ
หินสามก้อนนี่ลุ่มน้ำซองกะเลีย นะครับ แล้วก็ไปแม่น้ำลันตี
ครับผม
นะครับแม่น้ำลันตีก็จะไปทางนู้นนะครับถ้ำถ้ำนิเกะ
ทำนิเกะครับ
ถ้ำนิเกะสงครามโลกครั้งที่สองเลยไปหาญี่ปุ่นเลย
ครับผม ญี่ปุ่น
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น้องเปิงเอ่อโอเคเนาะ
<laughs> โอเคครับพี่
ก็ นะดูเจดีหนึ่งสองสาม
งามมากครับสวยสวยสวยงามมากครับ
ครับผมน้ำแห้งอย่างนี้เรามองเห็นได้หมดเลย ครับผมก็ ขอขอบพระคุณสหายรักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ของลุงเตี้ยนะครับ พี่น้องแล้วก็แฟนๆของลุงเตี้ยอยู่ทางบ้านนะครับ ขอขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูง ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ลุงเตี้ยอ่าสับตะไคร้สับขาสับอะไรก็ว่ากันไปนะสหายเนาะสวัสดีครับผมโอสุราไสครับสำบายดีสุปูสุขคนครับ บิงกลาบาคาเมียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กว้างขวาง
กว้างมากครับพี่
บรรยากาศ